เนี้ย
อุ้ยตำรวจ
เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
แอปอะไรทำให้ชีวิตคุณสะดวกขึ้น แอป Home Pro ช็อปสินค้าเรื่องบ้าน ซื้อวันนี้ ส่งวันนี้ อยากได้ของเพิ่มช็อปต่อดีกว่า แอป Home Card ใช้คะแนนสะสมเป็นส่วนลด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือแอป Home Service เรียกช่างได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม่บ้านก็มีบริการค่ะ
ล้างแอร์ก็มีครับ
สะดวกมาก โหลดเลยทั้ง สาม แอป ครบจบเรื่องบ้าน
ซื้อรถมือสองไม่น่าไว้ใจ กด Cars ยี่สิบสี่ ไว้ใจเราได้ มีให้เลือกกว่า หนึ่งพัน คัน ดูรถได้เหมือนจริง เช็คโดยผู้เชี่ยวชาญ เลือกรถ จอง Test Drive ซื้อเลย ส่งฟรีถึงบ้าน เปลี่ยนใจคืนเงินใน เจ็ด วัน
Cars ยี่สิบสี่
ลิต้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับกวินเสมอค่ะ และสิ่งที่แม่อย่างเรามองหามาถึงเมืองไทยแล้วโมฟิกซ์นุ่มนวลรู้สึกแห้งสบาย ด้วยแผ่นซึมซับพิเศษ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุขกับโมฟิกซ์นะคะ
จากสนามแข่ง สู่ความเร้าใจบนถนน เปลี่ยนทุกเส้นทาง ให้เป็นความท้าทาย ปลุกทุกหัวใจ ให้พุ่งทะยาน พวกเราคือ จี อาร์ ที่มีความสปอร์ตอยู่ในจิตวิญญาณ Toyota จี อาร์ Race Your Ambition.
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice สามคุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
พลังแห่งมนต์เสน่ห์ พลังแห่งความหอม แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ
บอกลาไวรัสและกลิ่นฉุน
ฉุนน่ะ
ฉุนแค่ไหนก็ต้องทน
ใหม่มาจิคลีนผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว คิลไวรัส ซาร์สโควี ทู หอมช่วยปกป้องบ้าน Strong
Magic Clean
อย่าลืมดื่มวิตอเดย์อย่าลืมดื่มวิตอเดย์ทุกวัน วิตอเดย์วิตามินวอเตอร์วิตอเดย์น้ำผสมวิตามินที่มีคุณค่าวิตอเดย์ห่วงใยคุณในทุกวันใหม่มีวิตอเดย์วิตามินบีกลิ่นชานมด้วยนะ
ในตอนนั้นเราฝันว่าคนไทยจะได้กินผักดีๆ เหมือนที่เราปลูกให้แม่กิน วันนี้เราจะฝันให้ไกลยิ่งกว่าเดิม
โอ อาร์ โอกาส
นี่พี่ ช่วงนี้ชีวิตอย่างดีไปเจอของดีมา
เบอร์มงคล
ที่คนบนหางานกันยากแต่พอเปลี่ยนมาใช้นะ โอ้โห
งานพึบ ผมมีงานตั้งแต่เช้ายันมืดอะพี่คิดดูขนาดฝนตกผมยังมีงานอะ
พี่ลองดูสิ ไปก่อนนะพี่ คนกำลังเลิกงาน
ใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เบอร์มงคล แต่เป็นความขยันที่คุ้มครองคุณคุณ ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณจากบริษัทถ้วยทองโอสถที่คุณวางใจ
ดึงราคาหยุดโลกเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกจริงที่บิ๊กซีซัมซุงเครื่องปรับอากาศ พิเศษเพียง หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทอะโคนติกดิจิตอลทีวีเพียง สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทซัมซุงตู้เย็นเหลือเพียง หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถึง สอง พฤษภาคมนี้ที่บิ๊กซี
นูทริไวต้า
นูทริไวต้า
เมื่อมีอาการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่ใช้นูทริไวต้าแค่วันละหนึ่งแคปซูลป้องกันการขาดวิตามินรวมและเกลือแร่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยานูทริไวต้าจาก
Mega We Care.
แอร์กรีซื้อหนึ่งได้ถึงสาม
ได้อะไรมั่ง
ได้ความเย็น ได้ระบบฟอกอากาศ ได้ระบบจัดการแบคทีเรีย ได้ครบสามในเครื่องเดียว
คุ้มแล้ว
แอร์กรีตัวจบครบจริง
โอ๊ย หนา โททะ โนหนะนี่ Laurier Super Ultra Slim ศูนย์จุดหนึ่ง ซึมซับมากกว่าแบบหนาถึง สอง เท่า รู้สึกเบา สบายเหมือนไม่ได้ใส่ ลองกลิ่นซากุระ
ล็อกพอยังอะ
ไม่พอ เพราะล็อกสีไม้ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี เทคโนโลยี Color Lock Plus นวัตกรรมการล็อกสีถึง สาม ชั้น ป้องกันรา ตะไคร่ล็อกสีสวยทน ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี
เอส ซี จี Passion for Better.
เติมสิ่งดี ๆ ให้ตัวเอง
ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอน น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมชาเขียวแท้ที่ให้ความสดชื่นผสานน้ำผึ้งเฮียคามิสึและเลมอนชั้นดี น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ
สนับสนุนโดย Susco Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ จะวิตามินซีหรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยางหลิงหลง ยางคุณภาพมาตรฐานระดับโลก Made in Thailand ยาดมตราถ้วยทอง ชื่นชมความขยันในตัวคุณ คราบอาหารงานง่าย ซักสบายด้วย a t t a c Easy ใหม่สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม กวันไนซ์ ทู in วัน แค่พ่นก็ปกป้องทุกงานเหล็กจากสนิม ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับ